พระคาถาสาลิกามโหสถ สุวะโปตะโก อะยังราชาวันนาวันนา มหัพพลา สาลิกานัง รักขันตุ มโหสะโก สุวะโปตะโกปิยังมะมะ พระคาถาบทนี้ให้สื่อขี้ผึ้งแม่ไม้มาสามเจ้าเอามาผสมกันข้าว ปั้นเป็นรูป ผู้หญิงและผู้ชายกอดกันจึงเอาไปฝัง ที่ลุ่มพี่สามวัน จึงไปขุดเอามาหุ้งเป็นขี้ผึ้งสี่ปาก ให้หุ้งในทางสามเพ่ง ชายติดชายผ้าผู้ยิ่งตามเรามาแล เว้นแต่แม่ไม้ห้ามมีอ้ายชายดีนักแล